กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน กราบสบายดียามแลงเด้อจ้า วันนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง แม่ตากะเข้าครัวคือเก่าพี่น้องจ้า อันนี้ปิ้งหมากพริก อันนี้พี่น้อง ปิ้งเอามันสิหอมพี่น้อง อันนี้ปิ้งเห็ดนางฟ้านี่ ปิ้งป่นใส่กับเห็ดตาบโพน นี่เห็ดตาบโพนแม่ตาหามา เห็ดตาบโพนกับเห็ดแดง ปิ้งเห็ดนางฟ้าปิ้งใส่กัน ป่นใส่กันพี่น้อง ตำป่นกินแลงกับขั้วจีหล่อแน่พี่น้องเอ้ย จีหล่อแม่ตาไปขุดนั่นแหละ อาหารแลงเฮาได้คาบหนึ่ง มื้อหน้าหาใหม่ มื้อหน้าสิเปลี่ยนทิศหาเห็ดแล้วได้ สิไปทิศใต้บาด ไปหาเห็ดปวกก่อน ทางนั้นเขาเจ้าได้หลายว่าซั่น มันสิไปลองเบิ่ง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน ตำป่นเห็ดกับขั้วจีหล่อเด้อ น้องเซลเซล น้องพ่อตา ตำป่นแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ตำป่นเห็ดเนาะ เมนูแลง ป๊าด บ่เผ็ดบ่นี่เฮ้ย เป็นตาสิเผ็ดแต่บ่
โอ้ย บักพริกมันแดงนี่ ตักออกไปก้อยแจ่วหมดเลย
แจ่ว
อ๋อ พริกแดง
นี่ขั้วจอหลี่จีหล่อ มื้ออื่นสิชวนน้องคิดไปล่าอีกบ่จีหล่อ หรือจังใด อยากอันเฮ็ดนานผักน่ะ มื้อนั้นจักสิเฮ็ดหยังให้ยา
โอ้ย ข้างหมากแตงเจ้าเด้อ
ฮะ
ไปถามอะไรเด้อ เบิ่งเด้อ
ข้างหมากแตงก็ให้เจ้ากับเม็ดไปสัก
โอ้ย ข่อยจักตอกได้เด้อ
บ่ ข่อยย่านจะมันเสียบบ่อยู่ ข่อยบ่แฮง
ไปคือกัน
ข่อยสิรับจักตอกให้ก็ได้ซะ ให้เจ้าไปสัก
โอ้ย มือมันสิได้พอถอนติ
เพราะว่าขี้ดินมันแข็ง แข็ง
เจ้าก็กับลูกหั่นไปแบกให้มันเสียบหั่น
อันนั้นน่ะ มันสิได้หดก่อนว่าจัก ไปแล้ว อยากเข้าก็เลย
ชวนเขาไปเฮ็ดแล้ว สิถ่าเจ้าจักตอก หยุดจักตอก
เริ่มจะเข้ามือแล้วเด้อ
มื้อหนึ่งก็แห้ง มื้อหนึ่งได้ไหม
สิไปเบิ่งอยู่ในอันนั้น มันสิบ่ดอกบ่เด้ซั่นนี่
แล้วซั่นตัวกองอยู่ข้างๆ พุ่น ดอกบ่ดอกก็ว่าบ่เป็น
มา มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย ใส่น้ำมัน มันตำบ่
มาเด้อพี่น้อง กินเลยเด้อ ทางนี้เด้อ
ไปบ่เบิ่ง ไปบ่เบิ่งก่อนกินข้าว
นี่แหละกินข้าวไปต้องบอก ยาปลาลุงไว้
ไปที่ปะลูก
กินข้าวเด้อ
กินข้าวแจ้
กดจีรอ
กินหรอ อ้าว
นี่ฮะตัวไข่นี่จากเนี้ย
ว่าของบ่ต้องไข่มาเนาะ
เออจะเห็นหัวเนาะบ่แห้ง
เอาแต่ตัวบ่ไข่มา
พ่อก็หนูก็ไข่ นี่ไข่หรือว่า
ไข่สีขาวนี่ นี่ไข่มันกินแล้ว ป้าไปสิ
ไปช่วยอยู่บ่แก้ว
อืม
ไปช่วยอยู่บ่แก้ว
สุด
ไปเลย
คือเค็ม
อันนี้ก็ไข่
ถ้าว่าอันนี้เค็ม
อีกไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
ไข่มันกินแล้ว
ต้องจีใส่เกลือแล้วบอกมันเอาน้ำปลาค่ะ
ก็กินแบบนี้ ขอให้ปาก
เออใส่เขานะ
เขาในปลา
ได้ค่ะปาก
เขาคำหนึ่งที่เราทั้งตัว เยอะ
ย้ำย้ำ
มันจะยำเลยอ่ะ กินซีเฮ็ดน้ำเพื่อน พวกไม่ยำเลยอ่ะจุ
ไม่ใช่
ว่ากระจักแหละอยู่โพ้นพูดแหละ ทำเห็นในกระตุกกันเลย
ไม่ใช่
หายังเลยนี่
ยาก
กินเห็ดนะลูก
มันกินดอกเห็ดดอกเห็ดปวกมันยังแซ่บ ค่ะ
มันบอกไม่ไข่กัน มันบอกไม่ไข่ช่ำกัน ไม่เป็นกัน
ของคนมันอิ่มแห้ง
อาหารนี่คือเอาไป
แล้วก็ไม่ไข่
ทำก็ไม่ได้กินบะหยอกเห็ดเลย
ดอกเห็ดกินเยอะ กินเยอะ
คนบ่มีแขวมันยำบ่ได้เลย
มีเจ้านั้นอยู่ที่บ่
บางคนบอกเที่ยวตอนเช้าตอนสี่
แค่ไม่ได้อยู่ที่
ไม่บอก
ใจแล้วกินไข่อยู่ที่
ไม่พอ เอาละ เราได้จะตอนช้องมันละ ไม่เชื่อมันตัวเดียวซ้ำ
ตรงนี้
เอาตัวนึงหกเนี่ย
หลังคาไหน
โอ้ยหามันอยู่บ่นะตัวจิหลอกไข่นี่นะ โชคอยู่บ่ โชคมันบ่อยากดอก
นะเอาไหน เอาไหน
เป็นแนว
เอาไหน ไม่ใช่ไข่
ก็ได้หา
อืม
อ้าวมันจะลายแหละ นี่นะ
อืมก็
มันก็บอกเป็นสีขาว
อืม
มันเป็นสีเหลือง
ไข่อีหลอนมันไข่ไก่เหรอ
เมื่อกี้นะเห็นไข่สีขาว
ห่อไข่มา
ไข่มันบ่ทันใหญ่อะนะ ไข่มันใหญ่มันบ่ขาว
มาขายหมกแจ้งพระเจ้าทำ มาขายเฮ็ดบ่ ขายจิโร่บ่
หาแนวหนึ่งขายแนวหนึ่ง เอามาหน่ะไหมอะ
บ้า โอ้ยก็ ต้องเหยียบอะไรเป็นแมง นี่เหยียบ แล้วก็
นางวาสนาลูกนางบุญมา
ยังไงอยู่บ่ปะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอาออกมัน
อย่าเหยียบหมอนนะสิอย่าเหยียบหมอนนะ
มันเหยียบสองมันบาทจริง
ผ้าแล้วอยู่ในนี่นะฉันว่าเหยียบผ้านะป้าโถ
เอาเบิ่งนั่นละ เอานะ แซ่บพี่น้อง ป่นเห็ดก็จะสิเบิดอ่ะ ป่นจิหล่อก็ยังน้อยหนึ่ง ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้อง สบายดี